สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอักษรเบรลล์นะครับ ระบบการเขียนอ่านสำหรับผู้พิการทางสายตาที่เราคุ้นเคยกันดีเอ่อเรามีข้อมูลหลายส่วนเลย ทั้งประวัติศาสตร์ ความเป็นมา และความสำคัญในยุคนี้
ค่ะ ก็อยากจะชวนมองลึกลงไปค่ะว่าอักษรเบรลล์เนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นมายังไง ทำไมถึงยังสำคัญมากแม้ในยุคดิจิทัลแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจเส้นทางการเดินทางของมัน แล้วก็ทำไมมันถึงยังอยู่กับเรา
จริง ๆ แล้วเบรลมีความหมายมากกว่าแค่จุดนูนๆนะคะ มันคือเครื่องมือที่เอ่อพลิกโฉมการเข้าถึงความรู้ แล้วก็เป็นประตูสู่การศึกษา ความเป็นอิสระของผู้พิการทางสายตาเลยค่ะ
ถ้าให้ย้อนไปไกลหน่อย ก่อนที่จะมีอักษรเบรลล์นี่เอ่อการอ่านของผู้พิการทางสายตานี่เป็นเรื่องยากมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักๆก็จะใช้เป็นตัวพิมพ์นูนแบบปกติเลย ซึ่งนึกภาพตามนะคะ มันจะใหญ่มาก เทอะทะ แล้วก็อ่านได้ช้ามากค่ะ
พกพาก็ลำบาก อ่านก็ช้า แล้วการผลิตล่ะครับ
การผลิตก็ซับซ้อนค่ะทำให้หนังสือมีน้อย ราคาแพง แล้วที่สำคัญคือเขียนเองแทบไม่ได้เลย มันก็เลยจำกัดโอกาสทางการศึกษา แล้วก็เอ่อการใช้ชีวิตอิสระไปเยอะมากๆค่ะ
แต่แล้วมันก็มีจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจนะครับ มาจากเอ่อวงการทหารแหละครับ ระบบ Night Writing
อ่าใช่ค่ะ เป็นแนวคิดของชาลส์บาบีเอทหารฝรั่งเศส เขาคิดระบบจุด สิบสอง จุดขึ้นมาเพื่อให้ทหารสื่อสารกันในความมืดได้ แบบว่าไม่ต้องใช้แสงไฟ
สิบสอง จุดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สิบสอง จุด ซึ่งเอ่อตอนนั้นก็ถือว่าล้ำนะคะ แต่มันก็ยังมีข้อจำกัดคือมันแทนรหัสเสียง แล้วก็ สิบสอง จุดมันใหญ่เกินกว่าปลายนิ้วจะสัมผัสได้หมดในครั้งเดียวทำให้อ่านยากอยู่ดี
แต่มันก็เป็นการจุดประกายว่า เออ การสัมผัสมันใช้สื่อสารแทนการมองเห็นได้นะ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นสำคัญเลย แล้วไอเดียนี้แหละค่ะ ที่เป็นจุดแรงบันดาลใจให้เด็กนักเรียนตาบอดคนหนึ่งคือหลุยส์เบรล
อ๋อ หลุยส์เบรลนี่เองที่เรารู้จักกันในชื่ออักษรเบรลเนี่ยแหละนะครับ เขาเป็นชาวฝรั่งเศส ตาบอดตั้งแต่เด็ก ๆ เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ตาบอดจากอุบัติเหตุตอน สาม ขวบ พอเขาได้ไปเรียนที่สถาบันสอนคนตาบอดในปารีส เขาก็ได้เรียนรู้ระบบ Night Writing นี่แหละค่ะ ประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด
แล้วเขาก็เห็นปัญหาของมันทันที
ใช่ค่ะ เขามองว่า สิบสอง จุดมันเอ่อมันซับซ้อนไป อ่านช้าไป แล้วก็การแทนแค่เสียงมันยังไม่ครอบคลุมพอ เขาเลยมุ่งมั่นว่าจะพัฒนาระบบที่ดีกว่านี้ให้ได้
ความคิดสร้างสรรค์มาพร้อมกับการแก้ปัญหาเลยนะครับ
สุดยอดมากค่ะ แล้วการตัดสินใจที่สำคัญมาก ๆ ของลุยส์เบรลก็คือ ลดจำนวนจุดลงเหลือแค่ หก จุดค่ะ จัดเรียงในเซลล์สี่เหลี่ยมเล็ก ๆ เป็น สอง แถว แถวละ สาม จุด
จาก สิบสอง เหลือ หก ทำไมถึงเลือก หก จุดล่ะครับ
เพราะว่า หก จุดเนี่ยขนาดมันพอดีกับปลายนิ้วสัมผัสเลยค่ะทำให้รับรู้รูปแบบจุดได้ทั้งหมดในครั้งเดียว อ่านได้เร็วขึ้นมาก แล้วการจัดเรียงแบบ หก จุดเนี่ยมันสร้างรูปแบบที่แตกต่างกันได้ถึง หกสิบสี่ แบบ ซึ่งพอเลยค่ะสำหรับตัวอักษร ตัวเลข เครื่องหมายวรรคตอน หรือแม้แต่สัญลักษณ์อื่น
อ๋อ ครับครับ ครอบคลุมกว่าเดิม แล้วก็อ่านง่ายขึ้นด้วย
สเลตกับสไตลัสซึ่งเป็นอุปกรณ์เฉพาะ เขาเผยแพร่ระบบครั้งแรกปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็มีการปรับปรุงอีกทีปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ
แต่เห็นว่าช่วงแรก ๆ ก็ยังไม่ได้รับการยอมรับทันทีเหมือนกันนะครับ
ก็ต้องใช้เวลาค่ะ ในฝรั่งเศสเองสถาบันที่เขาสอนก็ยังลังเลยังยึดติดกับตัวพิมพ์นูนแบบเดิมอยู่ แต่ว่าในหมู่นักเรียนตาบอดด้วยกันนี่คือฮิตมากค่ะ เพราะมันใช้งานได้ดีกว่าจริง
แล้วการยอมรับในวงกว้างมันเกิดขึ้นตอนไหนครับ
ๆ ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นหลังจากที่หลุยส์เบรลเสียชีวิตไปแล้วค่ะ ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง โดยเฉพาะบทบาทของดรโทมัส อาร์มิเทจแล้วก็สมาคมในอังกฤษ ที่ช่วยผลักดันอย่างจริงจัง จนกระทั่งปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ถึงได้มีการยอมรับให้เป็นมาตรฐานอย่างเป็นทางการ แล้วก็แพร่หลายไปทั่วโลกค่ะ
ครับ ทีนี้มาถึงบ้านเราบ้าง อักษรเบรลเข้ามาในประเทศไทยตอนไหนครับ
เขามาในปี พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ โดยมิสเจนีวีฟ โคฟิลสุภาพสตรีตาบอดชาวอเมริกัน ท่านเป็นผู้ร่วมก่อตั้งโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ ซึ่งเป็นแห่งแรกของไทย
อ๋อ ท่านทำงานร่วมกับคนไทยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญไทยหลายท่านอย่างเช่นนายแพทย์ฝนแสงสิงแก้ว เพื่อช่วยกันคิดค้นกำหนดรหัสอักษรเบรลสำหรับภาษาไทยโดยเฉพาะเลยค่ะ
ซึ่งภาษาไทยเราก็มีความซับซ้อนของตัวเองอยู่แล้ว ทั้งพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ ตัวสะกด การปรับใช้นี่คงท้าทายพอสมควรเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ก็ต้องมีการพัฒนารหัสให้มันครอบคลุม แล้วก็ใช้งานได้จริงกับโครงสร้างภาษาของเรา ซึ่งก็มีการปรับปรุงมาเรื่อยๆนะคะ
มาถึงยุคปัจจุบันกันบ้างครับ มีคำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยคือ ตอนนี้เรามีเทคโนโลยีเสียงเยอะแยะเลย ทั้งหนังสือเสียง โปรแกรมอ่านหน้าจอหรือ Screen Reader ทำไมทำไมอักษรเบรลมันถึงยังจำเป็นอยู่ล่ะครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือจริง ๆ แล้วการฟังมันทดแทนการอ่านไม่ได้ทั้งหมดค่ะ หัวใจสำคัญคือเรื่องของการรู้หนังสือหรือ literacy อย่างแท้จริง การสัมผัสอักษรเบรลเนี่ยมันช่วยให้ผู้พิการทางสายตา เข้าใจโครงสร้างประโยค ไวยากรณ์ การสะกดคำ รูปแบบย่อหน้า อะไรพวกเนี้ยได้ลึกซึ้งกว่าการฟังเฉยๆ
อ่าเหมือนกับว่าการเห็นตัวอักษรมันช่วยเรื่องความเข้าใจโครงสร้าง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ยังจำเป็นมาก ๆสำหรับการจดบันทึกส่วนตัว การอ่านฉลากยา ป้ายข้อมูลสำคัญสำคัญ หรือเอกสารต่างๆ ด้วยตัวเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือพื้นฐานของความเป็นอิสระเลยนะคะ
แล้วเทคโนโลยีใหม่ ๆ มันเข้ามาช่วยเสริมอักษรเบรลยังไงได้บ้างครับ ไม่ใช่มาแทนที่แต่มาเสริม
ใช่ค่ะ เทคโนโลยีเข้ามาช่วยได้เยอะมาก อย่างเช่นเครื่องพิมพ์เบรลหรือ Braille Embossers ก็ทำให้ผลิตสื่อสิ่งพิมพ์เบรลได้เร็วขึ้น ง่ายขึ้น หรือที่เอ่อที่มีประโยชน์มาก ๆ เลยก็คือ จอแสดงผลเบรลหรือ Refreshable Braille Display ค่ะ
จอแสดงผลเบรล มันทำงานยังไงครับ
คือมันเป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟนได้ค่ะ แล้วมันจะแปลงข้อความดิจิตอลบนหน้าจอเนี่ย ให้กลายเป็นจุดเบรลเล็ก ๆ ที่นูนขึ้นมาบนแถบของอุปกรณ์ทำให้ผู้ใช้สามารถใช้นิ้วสัมผัสอ่านข้อความนั้นได้แบบเรียลไทม์เลย
โห เหมือนอ่านอีเมล อ่านเว็บไซต์ หรืออ่านอีบุ๊กด้วยโดยเร็วเลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นการเชื่อมโลกดิจิทัลเข้ากับการอ่านด้วยการสัมผัสโดยตรงเลย นอกจากนี้ก็ยังมีการใช้เครื่องพิมพ์สามมิติ สร้างอักษรเบรลบนบรรจุภัณฑ์สินค้าต่างๆ เพิ่มการเข้าถึงข้อมูลในชีวิตประจำวัน
แล้วเห็นว่ามีการนำระบบเบรลภาษาอังกฤษแบบใหม่มาใช้ด้วย
อ้อใช่ค่ะ คือระบบ Unified English Braille หรือ ยู อี บี ที่เริ่มมีการนำมาใช้ควบคู่กับเบรลไทยมากขึ้น เพื่อช่วยให้เข้าถึงรหัสหรือสัญลักษณ์ที่เป็นสากล อย่างเช่น สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือพวกโค้ดคอมพิวเตอร์ ซึ่งระบบเบรลไทยเดิม อาจจะยังไม่มีรหัสเฉพาะสำหรับสัญลักษณ์ที่ซับซ้อนมากๆค่ะ
ครับ ฟังดูแล้วการเดินทางของอักษรเบรลนี่มันจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ในค่ายทหาร มาสู่การปรับปรุงครั้งใหญ่ด้วยแนวคิด หก จุดของหลุยส์เบรล จนกลายเป็นมาตรฐานที่ใช้กันทั่วโลกเกือบ สอง ศตวรรษแล้ว ก็ยังพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้ผู้พิการทางสายตามีพลังมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ คุณค่าของมันเลยยืนยงไม่ใช่แค่วิธีการอ่าน แต่มันคือการเปิดประตูสู่การรู้หนังสือจริง ๆ ความเป็นอิสระแล้วก็การเชื่อมต่อกับโลกข้อมูลข่าวสารได้อย่างเต็มศักยภาพ
ครับ ก่อนจะจบกันไปวันนี้ผมอยากชวนคิดต่อนิดนึงครับว่า ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าการสัมผัสมันเคยเป็นกุญแจสำคัญในการสื่อสารแบบไม่ใช้สายตา ทั้งในอดีตกับ Night Writing และปัจจุบันกับอักษรเบรล มันพอจะมีรูปแบบการสื่อสารอื่น ๆ ที่อาศัยการสัมผัส หรือประสาทสัมผัสอื่นนอกเหนือจากการมองเห็น ที่เราอาจจะยังเอ่อมองข้ามไป หรือสามารถพัฒนาให้มันก้าวหน้าไปได้อีกไหมครับ ในโลกที่ทุกวันนี้ดูเหมือนจะมุ่งไปที่หน้าจอเป็นหลักเลย
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ชวนให้คิดต่อจริงๆค่ะ